โอ้โหไทยกัมพูชาก่อนเลยครับพี่แมวครับวันนี้เนี่ยภารกิจที่ขอโทษนะฮะคนไทยหลายคนบอกว่าน่าจะทำตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> ในมุมของพี่แมวเอาอดีตเลขาสมช.พี่แมวมองสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ไงพอเราสถาปนา ความมั่นคงตรงพื้นที่ได้มีความชัดเจนในเรื่องแนวเขตนะครับและชี้เห็นว่าพื้นที่เนี่ย
ครับ
ที่เรายึดครองอยู่เนี่ยและปัจจุบันเนี่ย เราถือว่าเป็นพื้นที่ของเราแล้วจริงไหม
ครับ
จริงๆเนี่ยมันคือพื้นที่ของเรานั่นแหละแต่เราถูก
อืม
คล้ายๆว่าลุกเข้ามาใช้ประโยชน์เราก็เอาคืน
ครับ อืม
นี้พอเอาคืนปั๊บก็คือพื้นที่ของประเทศไทย ฉะนั้นที่ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยเราเรียกชาวบ้านก็จริงอะแต่คนเชื่อว่าเบื้องหลังเนี่ยมันก็น่าจะมีกองกำลังประจำถิ่นแทรกซึมอยู่ด้วยนะครับของกัมพูชา
ครับ อืม
แต่พอเขามาปฏิบัติการแบบเนี้ยมารื้อลวดหนามเราตอนนี้เราเปลี่ยนมาตรการเนี่ยจากทางทหาร
ครับ อืม
มาเป็นมาตรการคือเราใช้ตำรวจนำ
ครับ
พูดง่ายๆมาตรการบังคับใช้กฎหมายเฮ้ยคุณลุกเข้ามานี่เท่ากับเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วนะ แล้วพอคุณมารื้อลวดหนามนี่ทำลายทรัพย์สินราชการอีก
อ๋อ ครับ
เพิ่มข้อหาเข้าไปอีก
อ๋อ
แล้วเราตอนนี้เราก็ใช้มาตรการเบาไปหาหนักพอสั่งให้ยุติหรือไม่ยุติใช่ไหม
ครับ อืม
เราก็เลยเบาไปหาหนักก็แก๊สน้ำตา แล้วก็จากนั้นยกระดับเป็นกระสุนยางแต่พี่เชื่อมั่นว่าอีกสักระยะละเดี๋ยวจะคลี่คลายเพราะว่าพอเจอแก๊สน้ำตาไปเนี่ย
ครับ ฮะ
มันไม่ไหวหรอก
ใช่ๆ
และกระสุนยางเนี่ยแล้วเหล่านี้มันยิงเฉพาะไอ้ตัวเราเล็งได้อะว่าใครเป็นแกนเป็นแก่น
ครับ อืม
สักพักเนี่ยเชื่อว่าจะคลี่คลายแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือมาตรการบังคับใช้กฎหมายแล้วเราปรับกลยุทธ์และไม่ใช่เป็นมาตรการทางทหารที่จะต้องไปเผชิญหน้า
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการสนธิกำลังระหว่างตำรวจทหารและเราก็ใช้ตำรวจที่มีประสบการณ์คือชุดควบคุมฝูงชน
ครับ
ซึ่งมาจากทั้งของจังหวัดสระแก้ว
อืม
และก็มาทั้งของค่ายนเรศวรของตำรวจตระเวนชายแดน
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็เชี่ยวชาญอยู่แล้วในเรื่องควบคุมฝูงชนใช่ครับ
แบบนี้นี่ก็คือสามารถเราจับดำเนินคดีตามกฎหมายไทยได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่เพราะอันนี้เท่ากับเข้าเมืองผิดกฎหมายอยู่แล้วและแถมมาทำลายทรัพย์สินคือลวดหนามเนี่ยเป็นทรัพย์สินราชการนะ
อืม ครับ
สองเด้งอีก นั่นแหละครับ
นี่ฮะเอามีรายงานล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับว่าณขณะนี้เราใช้เครื่องขยายเสียงควบคุมฝูงชนมาเพิ่มเติม
ครับ
และมีรายงานว่ามีทหารของเราบาดเจ็บด้วยนะครับเดี๋ยวรอยืนยันตัวเลขอีกทีนึงนะฮะแปลว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดเดียวนะครับพี่แมว
ครับ ใช่ครับ
คือบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานก็เสี่ยง
ใช่ครับถูกต้อง
บ้านชำราก
ใช่ครับที่ตราดใช่ถูกต้อง
ที่ตราดก็เสี่ยง ตอนนี้ต้องยังไงต่อดีฮะเนี่ย
ตรงเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วล่ะจริงๆมันหลายจุดเพราะมันเป็นตำนานเดิมที่ว่านั่นแหละจากการแก้ไขปัญหามนุษยธรรมปล่อยกันปละละเลยหรือความอลุ่มอล่วยกันมายาวนานเนี่ย
ครับ
ทำให้ ประชาชนกัมพูชาที่มาอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ เป็นความเข้าใจไปเลยไงว่าเป็นพื้นที่ของเขา
แต่จริงๆไม่ใช่
พอมาเกิดสถานการณ์สู้รบตรงนี้เราสถาปนาไอ้พื้นที่ความมั่นคงขึ้นมาปั้งได้เสร็จพวกนี้ถอยออกไป
ครับ อืม
ก็เอ้ยก็อยากจะกลับเข้ามาก็เท่านั้นแหละแต่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
เราคิดว่าการที่จะเป็นกองทัพเผชิญหน้าซึ่งกันและกันเนี่ยแต่ถ้าเราเห็นบรรยากาศแล้วนะ
ครับ
เราจะเริ่มเห็นว่าจริงๆเนี่ยฝ่ายทางทหารเขาเนี่ยเขาอ่อนลงไปเยอะ เพราะว่าทหารจริงๆตรงนี้เป็นทหารประจำถิ่นและพี่ยังยืนยันไง
อ๋อ ครับ
ไอ้พื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่หนองจานเราไล่มาจนถึงจังหวัดตราดเนี่ย
ครับ
มันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของฝ่ายกัมพูชาพื้นที่ยุทธศาสตร์หมายความว่ามันเป็นพื้นที่ทำมาหากินเพราะข้ามไปทางนู้นเป็นคาสิโนข้ามไปทางนู้นเป็นฟาร์มเกษตรต่างๆนะฮะ
อา อาใช่ครับ
contract farming นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นตัวรายได้ของเขาถ้าเกิดสถานการณ์สู้รบเนี่ย
อา
รายได้คือตอนนี้หยุดไปก็แย่อยู่แล้วไม่งั้นยิ่งหายหนักเลย
แปลว่าไม่ดีกับเขา
ไม่ดีต่อเขาเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดจากธุรกิจสีเทาเขาเนี่ย
อืม อืม
ข้ามไปเป็นไอ้คาสิโนก็ตามนะการพนันออนไลน์เป็น scamming ต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ scammer ต่างๆเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวบอกชัดอยู่แล้วเพราะว่ารายได้ตรงนั้นเนี่ย ขาหนึ่งมันเข้ารัฐ
ครับ
ขาหนึ่งมันเข้าทางผู้นำฝ่ายการเมืองใช่ไหมเพื่อจะต้องเอารายได้เหล่านี้ไปเลี้ยงกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนนั่นแหละ
อืม ครับ
BHQ นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยถ้าทางจังหวัดตราดไปตรงกับพื้นที่ทางการเกษตรของเขาเนี่ย
อืม ครับ
นะครับไอ้ contract farming ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยที่มันให้เช่ากันเป็น50 ปีเลยนะแต่ทั้งสองประการไม่ว่าจะคาสิโนไม่ว่าจะพื้นที่เกษตรเหล่านี้จริงๆผู้ดำเนินการมันก็คือจีนเทา
ครับ
ก็คือเอาเงินสีเทา
อืม
แล้วมาฟอกเป็นสีขาวที่เกษตร
ครับ
แล้วก็ส่งสินค้าเกษตรเนี่ยสินค้าเกษตรปัญหามันคือว่า
อ๋อ
บางตัวเนี่ยมันเก็บได้ไม่นานจริงป่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเราปิดด่านเนี่ยเข้ามาไม่ได้ก็ยุ่งเพราะจริงเนี่ยเขาผลิตได้เสร็จเขาก็จะข้ามมาฝั่งไทยขายให้ไทยด้วยผ่านจากไทยไปจีนไปอื่นๆฉะนั้นตรงนี้มันกระทบมาก
อืม ครับ
มันถึงเกิดการเคลื่อนไหวไงในพื้นที่ทั้งสองพื้นที่นี้แต่เคลื่อนไหวยังไงเนี่ยเขาไม่พึงประสงค์ให้เกิดการสู้รบเวลาเคลื่อนไหวแล้วจะเกิดมีการทางทหารนะสังเกตไหมเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวยั่วยุ
อา ครับ
แต่พอไปเกิดทาง อีสานใต้
อ๋อทางปราสาทต่างๆอา
ไปเกิดตาควาย นั่นแหละใช่
ไม่แต่ว่าพอเขาไม่อยากให้เกิดเนี่ยแต่ทำไมมันเกิดเหตุการณ์ยั่วยุมาโดยตลอดเลยครับจุดนี้
ครับ ครับ
หรือต้องการแค่จะป่วนแต่จริงๆไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์บานปลายขนาดนั้นครับพี่แมว
คือจริงๆต้องการแค่ป่วนไม่เกิดการแต่ว่ามันจะมีนะเพราะชาวบ้านเขาเนี่ย
อืม
คือไอ้พวกนี้มันเคยทำมาหากินอยู่ตรงนี้ไงโดยเข้าใจว่าเป็นพื้นที่เป็นที่ของตัวเองไปแล้ว
ครับ อ้าวซึ่งเขาไม่พอใจจริงๆ
ไม่พอใจจริงๆด้วยมันผสมผสานกันอยู่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยจากภาวะวิสัยเนี่ยจากคนที่ชุมนุมเนี่ย
อืมอืมๆๆๆ ครับ
มันหลักร้อยและทหารในพื้นที่ของเขาเนี่ยมันอ่อนแรงแล้ว
ครับ
เราประเมินได้จากการสู้รบที่ผ่านมาไงทำให้เราสถาปนาไอ้พื้นที่ความมั่นคงนี้ได้ไง
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องย้ำกับนานาชาติไหมครับพี่แมวว่าเฮ้ยจุดเนี้ยที่คุณมารื้อเนี่ยยังไงก็คือเป็นแผ่นดินไทยถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องยืนยันจริงๆไม่ได้ยุ่งยากเลยเพราะตั้งแต่ไล่หนองจานมาถึงปัจจุบันเนี้ยและแม้กระทั่งตำนานหนองจานต่างๆเนี่ยไอ้พื้นที่เป็นศูนย์อพยพในตำนานเนี่ย
อืม อืม ครับ
ฝรั่งเขาเข้าใจตรงกันอยู่แล้วไงเพราะตอนนั้นเขาต้องเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
สหประชาชาติ UN SCR
ครับ
กาชาดสากลเข้ามาช่วยก็รู้ว่าคือพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ
ครับ
จากนั้นไปพอไอ้เรื่องมนุษยธรรมจบลงจากไอ้เขมรสามฝ่ายจบลงเนี่ยแต่ปรากฏว่า มันยาวนานมาไงเราก็ปล่อยปะผ่อนปลนกันมันก็เลยกลายให้คนพวกนี้ไม่ยอมถอยออกไป
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เลยมาหาประโยชน์ แล้วก็นึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้ไปแล้ว
อืม
พอเกิดสถานการณ์สู้รบครั้งนี้เราก็เคลียร์ออกไปได้
ครับ ครับ
มันก็กลับมาเป็นการ สถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนของเราก
ครับ
็ถือว่าถูกต้องแล้วเพียงแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาตรการการที่จะไปโต้ตอบในการใช้กำลังทางทหารเพราะว่ามันเซ็น
อืม ครับ
GVC กันไว้นี่
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมแต่เราเป็นเรื่องของมาตรการบังคับ กฎหมายของฝ่ายไทยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชาเขาพยายามจะคือผมเห็นสื่อกัมพูชาบางสื่อเนี่ยลงแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กล่าวอ้างว่าทหารไทยเนี่ยไปรังแก
ครับ เขาจะต้องพูดเป็นว่าเป็นทหารไทยแต่สุดท้ายเราจะต้องบอกมันไม่ใช่
นี่ เขาใช้คำว่า Thai Soldiers พี่แมว
นั่นแหละใช่ไหมเพราะบางทีเขาแยกแยะไม่ออกเพราะตอนนี้มันใส่ชุดฝึกเหมือนกัน
ครับ
ตำรวจก็ใส่ชุดฝึกตชด.ก็มีชุดฝึกสีเขียวเลยเหมือนกันจริงไหม
แต่จริงๆเราไม่ได้ใช้ทหาร
ไม่ใช่ที่ยิงแก๊สน้ำตาที่ยิงกระสุนยางเนี่ยก็คือตำรวจเป็นไอชุดควบคุมฝูงชนของสระแก้ว
อืม ครับ
ผสมผสานกันของตชด.ค่ายนเรศวรใช่ครับ
แปลว่าเราไม่ได้ละเมิดอะไรที่
ไม่ได้ละเมิดเลยอันนี้เป็นเทคนิคที่ถูกแล้วที่พี่ยืนยันมาตลอดว่าณตอนนี้พอเราสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เฮ้ยมาตรการต่อไปต้องใช้ตำรวจหน้าอยู่หน้าทหารอยู่หลังใช่ครับ
แปลว่ามาตรการตอนนี้ถือว่าเราดำเนินมาถูกต้อง
ถูกต้องถูกทิศถูกทางแล้ว
ถ้าบางท่านบอกว่าช้าไปไหมกว่าจะใช้วันนี้เนี่ยพี่แมวมองยังไงบางคนบอกโอ้โหน่าจะยิงแก๊สน้ำตาตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ ก็อันเนี้ยมันก็ คือจริงๆเนี่ยพี่ยังเชื่อว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ถึงแบบภาพขนาดนี้
ครับ
ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะไม่มีปัญหาอะไรใช่
นะฮะมีรายงานล่าสุดคุณผู้ชมครับ 5 โมงเย็นนะฮะประมาณสัก14 นาทีที่ผ่านมาฝ่ายไทยยังคงดำเนินการเสริมความมั่นคงตลอดแนวชายแดนโดยวางแนวรั้วลวดหนามเพิ่มเติมและใช้ยางรถยนต์มาประกอบด้วย
เครื่องกีดขวาง
ใช่ไหมฮะ
จากเครื่องกีดขวางเนี่ยลวดหนามแต่พอตอนนี้ มันสลายลวดหนามจริงป่ะเราก็ใช้ยางรถยนต์ไปแทนก่อน
ใช่ฮะ
และเดี๋ยวพอจัด
อ๋อ
เคลียร์สถานการณ์ได้
ครับ
เราก็ต้องเอาลวดหนามกลับมาใหม่แต่คราวนี้พอเอาลวดหนามกลับใหม่เนี่ยอาจจะต้องสองแถวไง
ก็ต้องขึงใหม่ อ๋อให้มันแน่นหนาขึ้นนะ
สองแถวหรือสามแถวเลยใช่ครับ
นี่ฮะแล้วก็ยังคงใช้การควบคุมการประท้วงโดยแก๊สน้ำตากระสุนยางและเครื่อง LRAD ก็คือส่งเสียงถูกไหมฮะ
ส่งเสียงเพื่อ ให้หูจื้อจื้อจื้อนั่นแหละครับ
จี๊ดหูอะ <laughs> ใช่ไหมฮะส่วนฝ่ายกัมพูชาครับเริ่มถอยออกจากพื้นที่และมีการตะโกนต่อว่าด่าทอ <laughs> เจ้าหน้าที่ไทยเป็นระยะและใช้ความรุนแรงด้วยการปาท่อนไม้ปาก้อนหิน
ครับ
ยิงหนังสติ๊กมายังฝ่ายไทยนะฮะ
ครับ
ณขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ซึ่งยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนี่คือรายงานล่าสุด
ใช่ครับเพราะตรงนั้นเนี่ยแน่นอนล่ะเขาคงไม่มีอาวุธล่ะแต่อาวุธของเขาก็คือเนี่ยละไม้เมยขว้างก้อนหินลูกแก้วอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นนายกอนุทิน
ครับ ครับ
ดูเหมือนว่ากัมพูชาเขาจะยอมเราง่ายขึ้น เขามาเซ็นข้อตกลงกับเรา 5 ข้อหลักๆนะฮะร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดถอนอาวุธหนักปราบปรามสแกมเมอร์
ครับ ใช่ครับ
เรื่องสแกมเมอร์เมื่อวานก็เพิ่งจะตกลงกันไปอีกนะฮะ
แล้วก็พื้นที่หนองจานแล้วก็ล่าสุดไปจนถึงขั้นถ้าพัฒนาการไปถึงเปิดด่านได้5ข้อ
ถูกไหมฮะ ทีนี้ก่อนจะไปถึงไอ้2ข้อหลังที่มีดราม่าเนี่ย
ครับ ครับครับ
คนก็ยังไม่เชื่อ3ข้อแรกว่ากัมพูชาจะทำ
มันจะไปเชื่อได้ไงเพราะถอยฉากทัศน์ไปไม่เร็วๆไอ้ GBC ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมก็ไม่ปฏิบัติตามเซ็นเงินเสร็จปั๊บก็ทุ่นระเบิดเลยใช่ไหมอันนี้เหมือนกันล่าสุดที่เซ็นนะพอเซ็นเสร็จก็เจอทุ่นระเบิดนะ
ฮะ อ๋อใช่ฮะ
แล้วตอนนี้เริ่มแปลกใจเพราะเป็นทุ่นระเบิดรุ่นเก่าแล้วเฮ้ยหรือว่ารุ่นใหม่มันอาจจะหมดไงค
เปลี่ยน อ๋อืเลยเอารุ่นเก่ามาวาง
อใช้ เอารุ่นเก่ามาวางเห็นไหมแต่ก็เป็นชี้ให้เห็นนะ
<laughs> ครับ
มันเชื่อถือไม่ได้ อันนี้เราต้องเข้าใจคุณจะเจรจายังไงเซ็นยังไงแต่โอกาสที่มันจะ อะไรนะตกผลึกความน่าเชื่อถือเนี่ยมันจะต้องถึงขั้นพอท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเราทานอนุทินเนี่ยเป็นเต็มตัวประกาศนโยบายดำเนินการได้อันเนี้ย
ครับ ครั่บ
แล้วมีโอกาสไปพบ ตรงๆกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตกัมพูชาอันเนี้ยมีโอกาสลงตัวเพราะตอนนี้เราดูสัญญาณสิ่งบอกเหตุทางการเมืองเห็นไหม
ครับ
ท่านฮุนเซนเขาถอยหลัง
ครับ
เขาปล่อยนายกลูกชายออกมาส่งหนังสือสัมพันธไมตรี
ยินดีด้วย
ยินดีมาด้วยใช่ไหมเพียงแต่ของเรายังจับมือกันไม่ได้เพราะยังไม่ได้ถวายสัตย์ยังไม่ได้แถลงนโยบายแต่พอจบปั้งเนี่ยเข้าไปหากันตรงเนี้ยมันระหว่างนายกกับนายกบรรยากาศมันจะไปได้แล้วพอเป็นนายกคนใหม่ของเราเนี่ยความน่าเชื่อถือความไม่กังวลใจประชาชนมันดีอยู่อย่างไง
ครับ ครับ
เพราะต้นเหตุที่เรามีปัญหากันเนี่ยมันเกิดจากว่าเฮ้ยผู้นำเราถูกครอบงำไหมถูกแบล็กเมย์ไหมแต่พอเป็นท่านอนุทินเนี่ย ไอ้ปัญหาตรงนี้มันจะหายไป
ครับ
พอหายไปมันก็ประชาชนฝ่ายเราไว้วางใจกองทัพไว้วางใจผู้นำอันเนี้ยมันจะมีน้ำหนักในการไป ประสานความลงตัวด้วยกันได้ใช่ครับ
แปลว่าพี่แมวมองว่าสถานการณ์หลังจากนี้
ครับ
จะดีขึ้น
ยังไงพี่ก็ต้องเชื่อว่าดีเพราะว่าพอจากการปิดด่านเนี่ยยืนยันเขากระทบแล้วลำบาก
ครับ
มากกัมพูชา ใช่ครับเราจะสังเกตเห็นไหมสินค้าอุปโภคบริโภคตามจุดผ่อนปลนที่ไปซุกตามป่าตามอะไรต่างๆเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่า
ครับครับ
ทางนู้นขาดแคลนใช่ครับ
อ๋อพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเห็นว่าล่าสุดเนี่ย ที่มีการประชุมในวันนี้นะฮะ
ครับ
ของเราเนี่ยก็มีทางคุณรังสิมันต์โรม
ครับ
คุณฉลาดขามช่วง
ครับ
นะฮะที่ไปประชุมในวันนี้
ประธาน ครับ
ก็พบว่ากัมพูชายกเรื่องเปิดปิดด่านมาคุย
ใช่
เป็นประเด็นหลักแต่ว่าทั้งคุณรังสิมันต์คุณฉลาดก็ได้ ขวางหรือเบรกประเด็นนี้ นะครับบอกว่ามันมีกระบวนการเรื่องของ GBC อยู่แล้วเขาเสนอเป็นวาระเร่งด่วนปมเปิดด่านมา
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เรื่องเปิดด่านปิดด่านนี่ก็ถกเถียงกันเยอะ
ใช่
ในมุมพี่แมวมองยังไงฮะ
พี่ยังมองว่านะตอนนี้ที่ฝ่ายทหารสื่อมาฝ่ายพี่น้องประชาชนสื่อมาเราเห็นชัดเลยว่าจะเปิดด่านเมื่อเราประเมินแล้วว่า กัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามของเรา
ครับ
ตอนนี้คนก็ถามต่อเอ๊ะแล้วเราจะประเมินอย่างไรล่ะ
อืม
อ้าวหลักของการประเมินแน่นอนครับเราก็ต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างสมบูรณ์แบบ
อา ครับ
สถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนก็คือเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงพื้นที่ที่เป็นปัญหากันทั้งหมด พอเราสถาปนาเนี่ยเราดูจากตรงไหนรู้ปะ
ครับ
เราดูจากพันธกิจ4ประการ
ครับ
ถ้าพันธกิจ4ประการเนี้ยเราเข้มแข็งแข็งแรงเท่ากับขีดความสามารถของเราเหนือกัมพูชา
ครับ
นะและทำให้ขีดความสามารถของกัมพูชาต่ำจนเราประเมินได้ว่าเขาไม่เป็นภัยคุกคาม
อืม
4พันธกิจที่ว่าก็คือ1พันธกิจที่1คือการปฏิบัติการพิเศษตรวจระวังป้องกันหน้า
ครับ
เป็นเรื่องกองทัพการปฏิบัติการพิเศษเนี่ยหมายว่าแทรกซึมหาข่าว
อ้อ
มีเป้าหมายของฝั่งตรงข้ามเฮ้ย มันมีฐานยิงไหมบก.อยู่ไหนฐานส่งกำลังอยู่ตรงไหนไหมเฮ้ยเรามาร์คเป้าหมายไว้
ครับ
อันนี้พันธกิจข้อ1 ก็เป็นของกองทัพ
อืม ครับ
พอพันธกิจที่ข้อ2นี่ชัดเจนลาดตระเวนตรวจการวางกำลัง
อืม อืม
ป้องกันชายแดนก็เป็นเรื่องของกองทัพใช่ไหมฮะแล้วพันธกิจที่3ตัวนี้สำคัญมาก
ครับ อืม ครับ
การจัดระเบียบความมั่นคงชายแดน
ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของ สภาความมั่นคงเรื่องของกอรมน
ครับ
เรื่องของมหาดไทยคุณก็ต้องมีหน้าที่บูรณาการเรื่อง ภารกิจไอ้ความมั่นคงชายแดนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ อืม
ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการการโยกย้ายถิ่นฐานการสร้างพื้นที่ปลอดภัยการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังหมายความว่าเฮ้ยพอเกิดเหตุการณ์สู้รบประชาชนเราต้องอพยพเนี่ยเฮ้ยเราเอาไปไว้ไหนเตรียมระเบียบราชการ
ครับ ครับ
ถ้าไอ้สิ่งตรงเนี้ยเราก็จะบูรณาการเบ็ดเสร็จโดยกระทรวงมหาดไทยกรมนสมชเป็นเจ้าภาพแล้วพันธกิจสุดท้ายการสร้างความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านคือกระทรวงต่างประเทศกับกองทัพเอ้ยกลไกที่มีอยู่เป็นยังไง
ครับ อืม ครับ
JBC ใช่ไหมฮะ GBC
อืม
RBC
ครับ
GBC เรียบร้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้แสวงแนวร่วม พันธมิตรก็คือประชาคมอาเซียน
ครับ
พยานพี่ใหญ่ทั้งจีนทั้งสหรัฐชุดสังเกตการร่วมใช่ไหมครับ สังเกตการร่วมหลายประเทศปั๊บตรงเนี้ย4พันธกิจเนี่ยถ้าเรามีความเข้มแข็งแข็งแรงแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันจะเป็นคำตอบ ที่จะนำไปสู่เรื่องสร้างสัมพันธ์ต่อยอดไปเปิดด่าน
อ๋อ
เพราะเรามั่นใจว่าเขาไม่ลุกลานไง
ครับ
ไม่เป็นภัยคุกคามเพราะถึงว่าเราบอกถอนตัวนะถอนตัวตัวนี้กัมพูชาไม่ต้องมาบอกเราถอนเพราะคุณเป็นฝ่ายลุกลานคุณนั่นแหละถอนไปผมมาอยู่ที่เดิม
อาๆๆ
นะพอคุณถอนไปแต่เราจะประเมินว่าพอเขาถอนไปอยู่ที่เส้นปลอดภัยของเราเนี่ยเรารู้แล้วพอทั้ง4พันธกิจเราพร้อมปั้ง
ครับ
เราก็จะรู้เลยให้ถ้าเคลื่อนมาจะลุกลานเราปุ๊บ
อืม
มาตรงนี้เราจะพร้อมเลยฮะเพราะเรามีเครื่องกีดขวางเรียบร้อยมีติดอุปกรณ์ตรวจการแจ้งเตือนเฮ้ยเรามีโดรนตรวจการ
ครับ อืม
มีชุดลาดตระเวนต่างๆเฮ้ยจะมาปุ๊บชุดปฏิบัติการพิเศษเคลื่อนที่เร็วระงับยับยั้งทันอันเนี้ย มันเป็นการประเมินว่าเฮ้ยเขาไม่เป็นภัยคุกคามเราละ เรามีศักดิ์สงครามเหนือกว่า นะครับพลังอำนาจทุกมิติครบถ้วนตรงนี้มันก็จะนำไปสู่ว่า เปิดด่านแต่ตอนนี้อำนาจเปิดปิดด่านเนี่ยมันมาอยู่ที่ทหารเพราะอะไรป่ะ
อา ครับ
เพราะมันเป็นประกาศกฎอัยการศึกไง
ในพื้นที่ตรงนั้นอืม
เมื่อ ทหารก็ใช้อำนาจตรงนี้เมื่อเขาปิดต้องใช้อำนาจเขาเปิดแต่พอจะเปิดเนี่ยเขาจะดูเหตุปัจจัยพันธกิจ4ข้อนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะถ้ามันจะเปิดไปยาวนานและมีบรรยากาศว่ามันจะเปิดไปตลอดอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็คือการ ที่ทหารไม่ใช้อำนาจกฎแก่การศึกแล้วการเปิดด่านโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นแหละจะเป็นคำตอบเลยว่าเฮ้ยแสดงว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามแล้วเพราะผู้ว่าเวลาเขาจะเปิดปิดด่านเนี่ยเขาต้องประชุมที่เกี่ยวข้องหมดนี่คมนาคมอุตสาหกรรมพาณิชย์หอการค้าสภาอุตสาหกรรมตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทุกอย่างเพื่อพร้อมโอเค
ครับ
เปิดด่านได้เอาปิดเหมือนกันก็จะตกผลึกร่วมกันแล้วปิดตรงเนี้ยถ้าอำนาจมันกลับมาที่ผู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งบอกเหตุว่า นั่นล่ะ
อา
เราเข้าสู่บรรยากาศที่หมายความว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามแล้ว
จะคุยเรื่องเปิดด่าน อ๋อ
ฉะนั้นการเปิดตรงนี้มันก็จะราบรื่นและเป็นยั่งยืนด้วยใช่ครับ
แปลว่าณตอนนี้
ครับ
ถ้าผมฟังจากพี่แมวเล่ามานี่
ครับ
ก็ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ถูกต้องเพราะว่าไอ้พันธกิจเหล่านั้นเนี่ยรัฐบาลจะต้องสนับสนุนหมดไม่ว่าจะเรื่องกำลังพลไม่ว่าจะอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์
อืม ครับ
นะครับโครงสร้างการจัดเฉพาะกิจแล้วก็การบริหารจัดการตรงเนี้ยฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยพี่ถึงบอกไงมันมีเรื่องเร่งด่วนที่จะทำ4 เดือน3 เรื่องเท่านั้นนะ
ครับ
หนึ่งเรื่องความมั่นคงก็คือ การสร้างความสัมพันธ์แก้กรณีพิพาทไทยกัมพูชา
อืม
เศรษฐกิจเรื่อง3เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นนะแล้วเรื่องความมั่นคงเนี่ยเรื่องเดียวเลยนโยบายเนี่ยพี่บอกมีอย่างเดียวเลยนโยบายความมั่นคงเฉพาะเร่งด่วนการเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างสมบูรณ์แบบต่อการปฏิบัติตามพันธกิจ4ข้อเมื่อกี้ที่พี่ว่า
ครับ อืม ครับ
ของการสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน
อืม
ข้อเดียวนี่แหละ เพราะว่ามันจะตรงกับที่นายกบอกเลยแก้กรณีพิพาท
ครับ
แก้ไอ้เรื่องไอ้แบบเฮ้ยสแกมเมอร์
อืมๆ
ไอ้ค้ามนุษย์
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ฟอก call center อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในข้อ3ไงการจัดระเบียบที่เราบอกว่ายุทธศาสตร์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ
อาชญากรรมข้ามชาติคือการบูรณาการความเลวทั้งหมด มาผสมผสานกันยาเสพติดฟอกเงินแรงงานเถื่อนค้ามนุษย์อะไรต่างๆนั่นแหละครับ
อืม ครับๆอืม
เนี่ยพอชี้หลักการให้เห็นตรงเนี้ยเวลาประชาชนจะได้เอ้ยไม่เป็นภัยคุกคามแล้วมันวัดจากอะไรอ่ะ
อา
มันก็วัดจากที่พี่บอกเนี่ย4พันธกิจที่เข้มแข็งเป็นคำตอบใช่ครับ
โอเค แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักวิชาการบางท่าน
ครับ ครับ
นะฮะที่เสนอให้ไทยเนี่ยควรจะเปิดด่านได้แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อาจจะไม่มีการปะทะกัน
ครับ
เคลียร์แล้วว่าที่ผ่านมาก็
ครับ
safe
ครับ
ปลอดภัยเนี่ยเราควรจะเปิดบางจุดไหมเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไปได้เพื่อให้พ่อค้าแม่ขายที่ชายแดนเนี่ยไปได้
ครับ
สสบางท่านที่พูดก็ทัวร์ลงอ่ะพรรคส้มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่ะพี่แมวมองยังไง
อ้าวไอ้พื้นที่ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนะจริงๆเนี่ยมันคือพื้นที่ยุทธศาสตร์ของฝ่ายกัมพูชา
ครับ
คือพื้นที่ที่มีคาสิโน มีการพนัน
อา อืม
มี contract farming
ครับ
ใช่ไหมไอ้นั่นแหละจริงๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่เราจะสังเกตเวลามีปัญหาเนี่ยพื้นที่ตะวันออกถึงไม่มีไง
ครับ
เพราะมันมีไม่ได้ถ้ามีเนี่ยมันกระทบที่ทำมาหากินเขาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเอื้ออาทรไปเปิดมันเห็นชัดเลยไงรายได้ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไปสองขาไปที่พูดไง
ทบเขา อืม
คือขาหนึ่งเนี่ยมันไปตามของรัฐเขานั่นแหละนะค่าสัมปทานค่าอะไรว่าแต่อีกขาหนึ่งเนี่ยมันเอาไปใช้ให้กับกองกำลัง
อ๋อ อา อ๋อคือโอเค
พิทักษ์ฮุนเซน มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเปิดเนี่ย ไอ้กองกำลังเนี่ยมันกำลังอ่อนเปี้ยเสียขา
ครับ
พอมันไปเกิดรายได้นี้มันก็แข็งแรงอีกแข็งแรงมันก็กลับมาลุกลานเราอีกแล้วทำไมเราคิดว่าจะลุกลานเพราะไอ้ข้อตกลงที่มีมาเนี่ยนะมันไม่เคยปฏิบัติตามไง
อืม เชื่อไม่ได้
มันเชื่อไม่ได้ถ้ามันเชื่อได้ก็จบอันนี้มันเชื่อไม่ได้เดี๋ยวพอแข็งแรงมันกลับมาอีก
อืม คือแปลว่าเราจะมองมิติเดียวสำหรับพ่อค้าแม่ขายชาวบ้านฝั่งเราอย่างเดียวนี่ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ากลายเป็นว่าบางทีแม้กระทั่งการหยุดยิงเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าบางประเทศที่มีการสู้รบหนักๆเนี่ย
อืม
ที่ไม่เขายังไม่หยุดแล้วเขารุกเนี่ยฝ่ายที่รุกเขารุกไปตลอดเนี่ย
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับไปพักฟื้นไง ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่จริงๆมันง่อยเปี้ยเสียขาแล้วนะ
ครับ
จะแพ้เนี่ยมันไปฟื้นฟูพอฟื้นฟูที่มันฟื้นฟูได้เสร็จ มันไม่หยุดยิงละ
ครับ
มันกลับมาโต้ตอบได้อันเนี้ยฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยพี่ถึงบอกว่าสถานการณ์เนี้ยเราต้องให้น้ำหนักที่อธิปไตยจริงไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
อืม
ส่วนเรื่องเศรษฐกิจมันก็จะเป็นความเร่งด่วนระดับ2 ฉะนั้นตรงเนี้ยใน4พันธกิจที่เข้มแข็งขณะที่เรายังใช้สถานการณ์ยังเป็นถือว่าเผชิญหน้าสู้รบทหารเป็นคนใช้อำนาจในการเปิดปิดฉะนั้นตรงเนี้ยจะมาให้น้ำหนักสุดท้ายที่2พันธกิจ
ครับ ครับ
ทหารจะต้องเป็นคนยืนยันว่าเอ้ย ไอ้ฝ่ายนู้นไม่ลุกลานแล้ว
อืม
แน่นอนไม่มีการเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนปลอดภัยส่วนไอ้เรื่องอื่นเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องอื่นๆที่พี่ว่าไอ้สร้างสัมพันธ์น่ะมันกลายเป็นเรื่องรอง
ครับ อืม
พอชี้มาถึงแม้จะพร้อมยังไงแต่ถ้าทหารบอก2ข้อก็ยังไม่พร้อมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องปิดอยู่
อ๋อ
ก็คือเรื่องอธิปไตยนั่นแหละเส้นเขตแดนกับเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนใช่ครับ
อา นิดเดียวครับ
ได้ครับ
ถ้าผมฟังพี่แมวแบบนี้คือณขณะนี้เนี่ยยังเปิดไม่ได้หรอกนะครับไม่ว่าจะจุดไหนก็แล้วแต่
ครับ ใช่ถูก นั่นแหละใช่ถูกต้อง
ถูกไหมครับ แต่บางท่านเสนอแบบนี้ได้ไหมครับว่าเข้าใจตอนนี้ยังเปิดไม่ได้แต่เราควรจะมีไทม์ไลน์หรือเส้นตายที่ชัดเจนไหมพี่แมวว่า
ครับ ครับ อันนี้จำเป็นเพราะไอ้ตรงนี้จากพันธกิจ4ข้อกองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นแหละพอไอ้การ
เมื่อไหร่
ไอ้การจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเนี่ย
ครับ
ไอ้กระทรวงมหาดไทยตอบได้ว่าเรียบร้อย
ครับ
ไอ้เรื่องสร้างความสัมพันธ์ไม่ต้องกังวลกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาน่าจะพร้อมทุก step อยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องของทางทหารสองข้อหลักไอ้พันธกิจของทหารนั่นแหละแต่ถ้าทหารยืนยันว่าพร้อมซึ่งอันเนี้ยถามว่าอีกนานไหมไม่น่าจะนานเพราะอะไรป่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยพอเรายึดพื้นที่11พื้นที่ในที่ของ
อืม ครับ
ฝ่ายอีสานใต้มาเนี่ยนะกับบวกไอ้ทางทัพภาคหนึ่งตรงเนี้ย
ครับ
มันเท่ากับเราสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่เนี่ยแทบจะเบ็ดเสร็จแล้วจริงๆเนี่ย
ครับ
ทางไอ้อีสานใต้ก็มีแค่ปราสาทตาควายที่เขายึดแค่ปราสาทอยู่จริงไหม
ครับ
แล้วก็ช่องอานม้าอีกนิดหน่อยซึ่งเผชิญกันอยู่แต่ว่าเราก็สามารถเคลียร์ได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้า2พื้นที่เนี่ยมันเบ็ดเสร็จลงตัว ก็ถือว่าไม่น่าจะใช้ระยะเวลาอะไรมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเบ็ดเสร็จอยู่แล้วไง
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราไปเสริมรัฐบาลต้องไปเสริมสร้างความเข้มแข็งไว้เพื่อให้ถาวรเพราะเราต้องมั่นใจไงถอนเดี๋ยวมาจริงป่ะ
ครับ
แต่เนี้ยที่เราไปเบ็ดเสร็จพอยึดเนี่ยเราต้องไปวางกำลังวางกำลังเสร็จเราก็ต้องวางเครื่องกีดขวางก็เหมือนลวดหนามเนี่ยลวดหนามไม่ใช่เป็นเรื่องบอกว่าเส้นเขตแดนนะแต่เป็นเรื่องเราวางเครื่องกีดขวางเพื่อไม่ให้เขารุกกลับมาใหม่
อืม ครับ
และเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเราใช่ครับ
อ้าวคุณผู้ชมรายงานล่าสุดนะครับมีตำรวจฝั่งไทยได้รับบาดเจ็บ2นายฮะ
นั่นแหละมันก็ขว้างใส่แล้วมันก็โดน
หัวแตกฮะ
นั่นแหละไหม
โดนก้อนหินจากชาวกัมพูชาที่ขว้างเข้ามา
ใช่มันจะขว้างเข้ามาถูก
ตอนนี้กำลังนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะนี่คือรายงานล่าสุดนะครับแล้วก็จากทางกองทัพบกนะครับได้รายงานมาว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมสถานการณ์หลังชาวกัมพูชาประท้วงที่บ้านหนองหญ้าแก้วเข้าข่ายขัดขวางการปฏิบัติงานและใช้ความรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่
เห็นไหม พี่ถึงบอกว่าทั้งขัดขวางเจ้าหน้าที่ทั้งทำลายทรัพย์สินราชการทั้งเข้าเมืองผิดกฎหมายข้อหามันจะเพิ่มไปเรื่อยนะ
ครับ ครับ
จากว่าทำลายทรัพย์สินนะตู้ตัดลวดหนามพอตอนนี้มาโต้ตอบเจ้าที่ระบาดเจ็บก็เป็นการขัดขวางการปฏิบัติเจ้าหน้าที่แต่เราใช้มาตรการบังคับทางกฎหมายไง
อ๋อ ครับครับครับอ่ะทีนี้วันก่อนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเมื่อกี้เราคุยเรื่องของ
ใช่ครับ
การเปิดปิดด่านไปแล้ว
ใช่ครับ
อีกข้อหนึ่งที่มีดราม่าเหมือนกันก็คือเรื่อง
ครับ
บ้านหนองจาน
นั่นแหละครับ
จริงๆก็รวมถึงบ้านหนองหญ้าแก้ววันนี้ด้วย
นั่นแหละมันเป็นตำนานต่อเนื่องกันมาถูกต้อง
ทีนี้เราจะทำยังไงครับวันนี้ก็เห็นผู้ว่าสระแก้วเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือประท้วงอีกแล้ว
ครับ
วันนี้เราเห็นตำรวจไทยยกระดับแล้ว
ครับ ครับ
ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่าคนเขาเนี่ยไม่มีแล้วเหลือแต่สิ่งปลูกสร้างทั้งที่ตรงสระแก้วทั้งที่จังหวัดตราด
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้เราควรจะยังไงในพื้นที่ตรงนี้ฮะ
คือตรงเนี้ยที่เราไปคุยเนี่ยจริงๆเนี่ยคนก็ถอยไปแต่เรากำลังจะเพิ่มมาตรการเข้มคือจะเคลียร์ไอ้ สิ่งปลูกสร้างนั่นแหละ
คือคนเนี่ยไม่มี
ตอนนี้พอสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันคงจะทะเลาะกันอยู่
ครับ
ถ้าพอเคลียร์เสร็จเอ้ยแล้วมีการชดเชยชดใช้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ไทยก็บอกไปชดใช้แล้วคุณมา
ครับ
บุกรุก
เรื่องอะไรต้องเอาไปจ่าย
คุณมาบุกรุกทำไมผมต้องไปจ่าย
ครับ
นั่นแหละตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของฝ่ายปกครองทั้งสอง ฝั่งนั่นแหละนะที่ว่าทั้งสระแก้วทั้งเบจันเบนเจอเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็จะต้องหาความตกลงตรงนี้กันให้ได้ใช่
อ่ะแล้วทีนี้อีกประเด็นหนึ่งฮะเรื่องการแก้ปัญหาแก๊ง call center
ครับ
คือผมเห็นเนี่ยทางนั้นเขาก็มาเซ็นสัญญามารับปากอะไรไปเราให้ข้อมูลไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แต่คนไทยไม่เชื่อฮะว่าเขาจะปราบจริงๆ
มันจะไปเชื่อได้ไงเพราะว่าการจะปราบตรงนั้นหรือจะแสวงหาข้อยุติและจริงๆนะไอ้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยแหละมันคือปัญหาใหญ่เลย
ครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะ มันคือรายได้เขาไงเล่า
ครับ
ไอ้พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่พี่บอกอะไอ้คาสิโนเรื่องรอง ออนไลน์หนักระดับหนึ่งที่ได้รายได้เขาแต่ที่มันได้รายได้หนักๆน่ะมันมาจากไอ้สแกมเมอร์
ครับ ครับ
คอลเซ็นเตอร์ ฉะนั้นถ้าจัดการตรงนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มีความอะไรหมายความว่าเราก็มั่นใจพี่น้องประชาชนไม่ถูกหลอกจริงไหมแต่ต้องดำเนินการสองขา
ครับ
ขาที่หนึ่งคือ เราต้องพึ่งพาตัวเราเองนั่นแหละ
ครับ
นะสร้างภูมิคุ้มกันเราก็คือแน่นอนครับเราต้องมีตำรวจ ไซเบอร์
ครับ
ที่มีปริมาณเพียงพอมีขีดความสามารถเพียงพอเครื่องไม้เครื่องมือนะครับทางเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะจัดการตัดการอินเทอร์เน็ต single gateway อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ของเราสองตอนนี้เรามีกฎหมายดิจิตอลแล้วไงใช่ไหมที่ว่าเวลาถูกหลอกปั้งธนาคารกับโอเปอเรเตอร์
ครับ ครับ
คือบริษัทมือถือต่างๆต้องร่วมรับผิดชอบอันเนี้ยเราต้องเข้มเราตรงนี้เลยแล้วมาตรการอันนี้จริงๆนะมันจะตรงกับที่ทางมาเลเซียสิงคโปร์ใช้นะ
ครับ
ทั้งสองประเทศพอดีเขาไม่มีชายแดนติดกับกัมพูชา
อืม
แต่มาตรการเนี้ยทำให้คนเขาพอถูกหลอกแล้วเงินมันไม่ไปไง
ม
อันนี้เราต้องเข้มเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในเราแต่อีกขาหนึ่งต้องยอมรับมันจะจบสิ้นเบ็ดเสร็จเนี่ยมันต้องไปจัดการที่กัมพูชาจริงไหม
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากัมพูชาก็มาจะบอกว่าเฮ้ยแต่ไอ้คนที่มาปฏิบัติการเนี่ยมาจากประเทศไทยนั่นแหละ
ครับ
อาจจะถูกหลอกไปทำงานหรือไปเต็มใจไปก็ตามเอาลูกค้าก็คนไทย
ครับ
ไอ้คนไปหลอกก็คนไทย
อืม
นะครับคนถูกหลอกก็คนไทย
ครับ
ครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาตรงเนี้ยเราบอกว่าไอ้ปัจจัยภายในเราน่าจะจัดการได้แต่ตรงภายนอกเนี่ยที่เขาแบบรับปากเราชี้เป้าโอ้60 จุดตึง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 
อา
แต่เรา ไม่มีหลักประกันนะ ว่าเฮ้ยมันจะทำไหมแต่หลักประกันมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงรู้ป่ะปัจจัยภายนอกที่เกื้อกูลเราต้องคุยกับมหาอำนาจให้ได้
ครับ
คือจีนกับสหรัฐ
อืม ให้ช่วยกดดัน
ถูกต้องและขณะเดียวกันตอนนี้สังคมโลกยอมรับแล้วไงสหประชาชาติบอกว่า
ครับ
พื้นที่เนี้ย
อืม
ของกัมพูชาเนี่ยมันคือพื้นที่ก่ออาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ
และสหรัฐก็มาเล่นงานแล้วนะไอ้ที่บริษัท10
อืม
กว่าบริษัทเนี่ยที่มาฟอกเงินอะไรต่างๆจีนก็เริ่มจัดการเพราะว่าตำนานที่เกิดตรงเนี้ยแก๊ง
ใช่ครับ
14K จีนเทามาซึ่งก็คือไอ้พวกผิดกฎหมายนั่นแหละแล้วหนีออกจากแผ่นดินใหญ่มาแต่ตอนนี้เราก็เลยบอกถึงแม้จะหนีมาแต่มันคนของคุณน่ะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องแสวงความร่วมมือและการแสวงมันจังหวะนี้ดีนะเพราะทั้งสองประเทศมาเป็นสักขีพยานไง
อ๋อ
แล้วเรามีอาเซียนแล้วตอนนี้อาเซียนก็ตรงกันไงเฮ้ยไอ้พื้นที่นี้อาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ ครับ
แม่งพาเดือดร้อนกันหมดพาภาพลักษณ์ของอาเซียนเสียด้วยนะ
อืม ครับ
แล้วก็มาหลอกกันเองด้วยนะฉะนั้นตรงเนี้ย ข้อ4แล้วไงที่พี่บอกอะภารกิจสร้างความสัมพันธ์ก็ต้องแสวงความร่วมมือตรงนี้
ครับครับ
จะสอดรับกับข้อ3ที่เราจัดระเบียบความมั่นคงเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ
ตรงนี้1ปัจจัยภายในตัวเองต้องดูแล2ภายนอกตรงนี้มันเหนื่อยหน่อยเพราะว่าขอความร่วมมือกัมพูชาแต่เราไม่มั่นใจฉะนั้นต้องพี่ใหญ่มาเอง
อืม
ถ้าพี่ใหญ่2ประเทศมาเนี่ยเดี๋ยวเรียบร้อย
ครับ
ใช่ครับเหมือนจีนมาจัดการที่ชเวโกกองของเมียนมาเห็นไหม
เรียบร้อย
ตรงเนี้ยถ้าข้ามมาช่วยพี่ไทยอีกหน่อยก็เรียบร้อยใช่ครับ
ครับ นะฮะอ้าวล่าสุดนี่เพจกองทัพบกทันกระแสนะครับได้โพสต์บอกว่ากันคุณมาลีบิดเบือน
ครับ
ยืนยันไทยปฏิบัติตามหลักสากล
นั่นแหละครับใช่
แก๊สน้ำตาไม่ถือเป็นอาวุธเคมีและไทยใช้ควบคุมเหตุวุ่นวายและตัวใหญ่ๆเลย ในเขตอธิปไตยไทย
ตรงนี้แหละพี่ถึงบอกเราขีดเส้นใต้2เส้นเลยเพราะตอนนี้จังหวะนี้นะครับเราสามารถมาสถาปนาไอ้ความมั่นคงในพื้นที่ได้แล้ว
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ปัญหาคือการวางกำลัง
อืม
การวางเครื่องกีดขวางอุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนในอนาคตเนี่ยพอวางลวดหนามปั๊บบางอันยกระดับเป็นรั้วความมั่นคง
ครับ ครับ
บางในพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องสร้างถนนยุทธศาสตร์เหมือนกัน
ครับ
เพื่อการลาดตระเวนตรวจการทั้งหลายต่างๆการเคลื่อนย้ายกำลัง
อืม ครับ
เหมือนถนนสีเพนที่เคยมีในอดีตอยู่แล้วใช่ครับ
อ่ะตอนนี้6 โมงเย็นพอดีนะฮะผมรายงานอัปเดตอีกสักนิดนึงนะฮะล่าสุดสถานการณ์ยังไม่สงบเลยครับพี่แมว
ครับอันนี้ธรรมดามันจะยุ่งยืดเยื้อเนี่ยเพราะว่ามันพอบางทีเรายิงแก๊สน้ำตาหรือกระสุนยางเนี่ยบางทีมันโกรธชาวบ้านมันอาจจะไปเรียกกองหลังมาอีกก็ได้ไอ้กองหน้าอาจจะถอยไปแล้วเอากองหลังมาใหม่จริงไหมเพราะเราต้องยอมรับนะพื้นที่ตรงนั้นทั้งตะเข็บเนี่ยเพราะเขาก็อยู่กันมานานนะ
ฮะ ครับ อืม
แต่พี่เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย ก็สามารถจะบรรเทาและคลี่คลายไปจนได้
มันจะยืดเยื้อไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ยพอมืดค่ำขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไอ้ ถ้ามืดค่ำเราก็ต้องไม่กังวลอยู่แล้วนะเพราะการสถาปนาพื้นที่ตอนนี้เราได้เปรียบไงที่ถึงบอกเราป้องกันตนเองและอธิปไตยของเราจริงไหมครับเราใช้บังคับใช้กฎหมายเป็นสากลแล้วเพียงแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี้ยเราก็ควรน่าจะเอาผู้สังเกตการณ์นี่แหละ
ครับ อืม ครับ
ที่เป็นไอ้ผู้สังเกตการณ์ร่วม
ครับ
มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย
IoT นะฮะ
ระหว่างปฏิบัติการอะไรต่างๆตรงนี้เราต้องรายงานผู้สังเกตการณ์ร่วมกับพยานของเราไว้ตลอดว่าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดเหตุการณ์นี้รวบรวมหลักฐานอันนี้สำคัญมาก
อ๋อ
กองทัพต้องข้อมูลแต่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยคือรายงาน
ต้องไวด้วยไหม อา ครับ
ที่ถึงบอกกันทั้ง4ภารกิจมันสัมพันธ์กันหมด
อืม
มันไม่สามารถแยกแยะกันได้มันต้องไปด้วยกันแล้วพอตกผลึกด้วยกันจบมันถึงจะคลี่คลายได้ใช่ครับ